พี่ครับสอนวิธีต่อ 2 จอหน่อยต่อแล้วเนี่ย setting ยังไงดี ผมตั้งค่าไม่เป็นเลย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ setup การใช้หน้าจอ 2 มอนิเตอร์นะครับทำยังไงมาดูกันครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับวิธีการเชื่อมต่อหน้าจอจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีตัว USB ครับมันต้องมีตัวอะแดปเตอร์แปลงอะไรหรือเปล่านะครับวิธีการเชื่อมต่อสายอย่างแรกเลยคือ 1 เอาสายของหน้าจอนะครับทั้ง 2 ตัวเข้าไปเสียบที่การ์ดจอคอมพิวเตอร์หรือเข้าไปเสียบเข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอย่างตัวการ์ดจอเนี่ยวันนี้ผมจะใช้การ์ดจอตัวที่เป็น RX 6900 XT นะครับเขาก็จะมีรูตัวเสียบพอร์ตช่องการ์ดจอเนี่ยทั้งหมด 4 รูด้วยกันนะครับก็จะมี HDMI Display Port Display Port แล้วก็เป็นตัว USB Type C นะครับที่สามารถแสดงจอภาพได้เอาจริงๆแล้วนะครับคุณจะใช้สายอะไรเชื่อมต่อเข้าไปที่การ์ดจอเนี่ยต่อได้หมดเลยนะครับจะเป็น HDMI 1 เส้น Display Port 1 เส้นก็ทำได้จะเป็น Display Port 2 เส้นก็ทำได้จะเป็น Display Port 2 เส้น HDMI 1 เส้นรวมเป็น 3 จอเนี่ยก็ทำได้นะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ ต่อเหมือนกับสายจอมอนิเตอร์ปกตินะครับแต่หลังจากที่เราเชื่อมต่อสายหน้าจอปกติไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เปิดคอมขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอกับว่า จอตัวหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับจอหลักที่เราใช้งานปกตินะครับแต่ว่าเห็นไหมครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวเมาส์เนี่ยมันจะไม่สามารถลากไปอีกหนึ่งฝั่งได้แต่ว่าถ้าสมมุติผมลองไปฝั่งขวามือครับปุ๊บเอ้า cursor เมาส์โยกมาจอซ้ายเรียบร้อยนะครับนี่ดังนั้นเนี่ยเวลาการใช้งานมันจะงงๆนิดนึงนะครับคือลากไปขวาแต่มาจอซ้ายผมลากจากจอซ้ายไปด้านซ้ายมันทะลุมาด้านขวาตรงนี้นะครับมันจะต้องทำการ setting ต้องทำการตั้งค่าในส่วนของตัวหน้าจอก่อนเราถึงจะใช้งานได้นะครับโดยวิธีการตั้งค่าเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยครับมาดูกันครับเริ่มแรกให้ทำการคลิกขวานะครับและเลือกไปที่ Show More Option นะครับหลังจาก Show More Option เสร็จเนี่ยก็จะมีคำว่า Display Setting นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับในส่วนตรงนี้นี่แหละมันจะมีหน้าจอขึ้นมา 2 อันนะครับมีเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ซึ่งเบอร์ 2 มันคือจอด้านนี้เบอร์ 1 คือจอด้านนี้นะครับมันจะสลับกันนิดนึงนะครับจอ 1 เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นจอหลักมันก็คือจอที่มันมีไอคอนตัวนี้เนี่ยแหละครับเราลองปรับเล่นก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ผมซูมสเกลให้เป็น 225 สมมติเป็น 200 นี่จอนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายความว่านี่คือจอที่1นะครับผมลองไปกดจอที่2นะครับเลื่อนลงมาตรงสเกลนะครับก็จะเป็น 200 นี่เลยครับจอตัวนี้มีการกระพริบนะครับทีนี้เนี่ยเราจะเห็นสังเกตได้นะครับว่าจอ1ในภาพเนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายแต่ของจริงมันอยู่ด้านขวาเราต้องสลับตำแหน่งวิธีการสลับตำแหน่งไม่ได้ยากครับนี่ครับคลิกเมาส์ แล้วก็ลากไปแปะ โป๊ะแล้วก็กด apply เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะครับผมก็สลับไปจอซ้ายกับจอขวาได้แล้วนี่คือเป็นวิธีการตั้งค่าขั้นที่1นะครับในที่นี้เนี่ยมันมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือผมใช้หน้าจอของทาง iParson นะครับเป็นตัว 27 นิ้วรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันเวลาการ setting อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างง่ายนะครับก็คือพอผมตั้งค่ามันเท่ากันปุ๊บเนี่ยผมเลื่อนซ้ายขวายังไงเมาส์มันก็ตรงกันนะครับเมาส์มันก็ตรงกันแต่ผมเชื่อได้ว่าคนที่ใช้หน้าจออย่างเงี้ยมักจะไม่ได้ใช้สเปคเดียวกันนะครับก็ เดี๋ยวไว้ผม เล่าให้ฟังว่าวิธีการปรับวิธีการแก้เป็นยังไง แต่เอาแบบหลักๆก่อน บางคนเนี่ยใช้ 2 จอ ผมเชื่อว่าแต่ละคนไม่ได้ใช้ 2 จอที่วางแนวนอนกันตลอด จอหนึ่งจะเป็นแบบแนวตั้ง จอหนึ่งจะเป็นแบบแนวนอนนี่นะครับ อันนี้ผมบอกก่อน วันนี้ผมมีขาจับจอของ Ergonos นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งขาจับจอ Ergonos เนี่ยมันสามารถบิดจออย่างนี้ได้ชวบสะดวกมาก อันนี้ผมรีวิวไปแล้ว ใครอยากไปดูรีวิวเต็มๆ ผมขึ้นให้ตรงนี้ก่อนเลย เดี๋ยวแบบมีคนถามหาอีก เฮ้ยพี่ ขาจับจออะไรเจ๋งจัง อยากทำได้อย่างนี้ ไปดูรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมลองยกปั๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยับจอตรงนี้มา โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าแขนจับจอตัวนี้แม่งสุดยอดใช้งานได้ดี ตอนนี้ผมใช้งานเป็นจอหนึ่งวางตั้ง จอหนึ่งวางนอนนะครับ โดยตอนนี้เมาส์มันจะสลับแบบปุ๊บแล้วก็เด้งมาฝั่งนี้ปุ๊บก็เด้งมาฝั่งนี้ วิธีแก้มันมีนะครับง่ายมากเลยก็คือให้เราจิ้มไปที่จอที่ 2 ก่อนนะครับก็คือจอตัวนี้ แล้วเราเลื่อนลงมาครับตรงนี้จะมีตัว landscape นะครับก็คือแนวนอน portrait จะเป็นแบบแนวตั้ง ผมกดปั๊บโอ้โหบาร์ตีลังกา อันนี้เราไม่เอานะครับ ให้ทำการกด portrait แบบ flip นะครับปั๊บนี่ลงมาอยู่ด้านล่างกด keep เก็บไว้เรียบร้อยตอนนี้ผมก็จะลากเมาส์มาฝั่งนี้ได้นี่กระโดดมาฝั่งนี้ปุ๊บกระโดดมาฝั่งนี้ปุ๊บกระโดดมาฝั่งนี้พี่ cursor เมาส์มันไม่ตรงกันน่ะมันไม่โอเลยอ่ะผมอยากเอาให้มันแบบดูค่อนข้าง smooth ทำยังไงนะครับวิธีนี้เหมือนกับวิธีแก้เวลาเราใช้หน้าจอไม่ตรงรุ่นกันนะครับแล้วเราต้องการให้แบบการทำงานเนี่ยเมาส์มันไม่ warp นะครับเลื่อนขึ้นไปด้านบนตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าจอ 1 กับจอ 2 มันต่อกันอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยจอที่ 1 ผมต่อแถวแถวตรงกลางลากครับปั๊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 บ อ่ะแล้วลองกด apply นะครับแล้วเราลองมาลากเมาส์ดูนะครับ วืบนี่อันนี้ต่ำอันนี้สูงอันนี้ต่ำอันนี้สูงมันยังไม่พอดีใช่ไหมครับเราก็ เนี่ยเราค่อยๆปรับเราค่อยๆจูนเราค่อยๆตั้งค่านะครับนี่ตั้งค่าได้เรียบร้อยดูครับพลิกไปมาจอซ้ายกับจอขวาเมาส์เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่รู้สึกหงุดหงิดคือผมทำหน้าจอนี้ผมก็ลากโยนมาเนี่ยเห็นไหมแถบมันจะอยู่แบบต่อกันแต่ถ้าก่อนหน้าเนี่ยแถบมันจะไม่ต่อนะครับนี่ผมลองให้ดูเนี่ยจอมันจะขาดบางคนเนี่ยประสบปัญหานี้แล้วไม่รู้วิธีการตั้งค่านะครับก็ไม่สามารถใช้งาน2หน้าจอได้เต็มประสิทธิภาพเห็นไหมครับเนี่ยมันยังไม่ตรงเราก็แค่ปรับลากแค่ปรับลากปุ๊บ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  อันเนี้ยสะดวกมากคือแบบโคตรสะดวกวิธีการใช้งานแบบ1หน้าจอ2หน้าจอถามว่าและถ้าสมมติผมต่อ3จอล่ะทำยังไงนะครับจริงๆเหมือนกันเลยมันก็คือมันจะมีจอเบอร์ที่3ขึ้นมาเราสามารถ flip เป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรต่างๆทำได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าอย่างวันนี้ที่ผมโชว์อ่ะผมเอาฝั่งตัวที่มันเป็นฝั่งหนามาอยู่ฝั่งนี้เราใช้งานจริงเราควรที่เอาฝั่งหนาไปอยู่ฝั่งด้านนอกแล้วเอาฝั่งขอบบางมาชนกันเราสามารถปรับได้ในส่วนของตัว flip ตัวนี้นะครับตัว flip ตัวนี้ landscape นะครับ landscape portrait portrait แบบ flip เราก็ปรับตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นวิธีการ set up ตั้งค่าหน้าจอการเชื่อมต่อหน้าจอแบบ2จอ3จอ4จอผมบอกได้เลยนะครับว่ามันทำได้ง่ายๆตั้งค่าได้ง่ายๆผมอยากจะแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย จะใช้งาน 2 จอ ใช้งาน 3 จอเนี่ย การที่คุณมีขาจับจอหรือว่าตัวแขนจับจอเนี่ย มันช่วยในการใช้งานได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าขาตั้งจอเดิมๆอ่ะมันจะไม่สามารถตอบโจทย์ในการใช้งานได้ อย่างเช่น ถ้าสมมุติคุณต้องการวางตั้งเนี้ยและให้มันติดพื้นแล้วก็ขาเนี้ยปรับโยกย้ายอะไรต่างๆอ่ะมันไม่สามารถทำให้ smooth ได้นะครับผมก็แนะนำให้ไปซื้อแขนจับจอแล้วกันอย่างตัวนี้ที่ผมใช้งานเนี่ยเป็นของตัว Ergonos รุ่นท็อปสุด 4,900 นะครับหรือถ้ามันแพงไปจริงๆเนี่ย Ergonos มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นตัวรุ่น Full Monitor RV2 นะครับตัวนั้นเนี่ยราคาเพียงแค่ 1,550 บาทได้ 2 จอนะ แต่ถ้าสมมุติจะยึดจอเดียวก็อยู่ที่ 1,150 บาทไปลองดูได้นะครับ มันมีหลากหลายรุ่น เอาจริงๆ ผมเคยรีวิวไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นคลิปตัวนี้ไว้ให้สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะถามผมว่าเฮ้ยแขนจับจอเนี่ยมีตัวไหนแนะนำบ้าง ผมแนะนำของ Ergonos ราคาไม่แพงไปลองดูได้ ส่วน trick วันนี้สำหรับวิธีการตั้งค่าหน้าจอไม่ยากครับ ไปลองทำกันดูสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ